ค่ะสำหรับหนูก็วันนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยเต็มที่ค่ะไม่ค่อยตามแผนที่วางไว้ค่ะเพราะว่า รูปเกมที่เราวางมาเนี่ยเราโดนเขาบังคับก่อนค่ะเขาบังคับแจกเราไม่ให้เราตบค่ะแล้วก็เขาเปลี่ยนรูปเกมจากที่จะโยนกลายเป็นแบบฉีกเราออกข้างๆค่ะก็เลยแบบว่าเราเตรียมตัวไม่ทันค่ะแล้วก็พอเราเตรียมตัวไม่ทันเนี่ยพอเราโยนกลับไปให้เขาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาตบใส่เราค่ะค่ะก็เลยทำให้รูปเกมในวันนี้เสียเปรียบค่ะ
ครับอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เราขึ้นโพเดียมในบ้าน3รายการติดเลย ในบ้าน3รายการติดอะไรเป็นปัจจัยครับ
ค่ะสำหรับหนูน่าจะเป็นกองเชียร์ด้วยค่ะแล้วก็การปรับสภาพกับสนามแล้วก็ ลมของสนามนี้ด้วยค่ะว่าเราปรับตัวได้ดีกว่าในรายการอื่นๆค่ะแล้วก็มีเสียงเชียร์จากผู้ชมอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรามีกำลังใจในการตีค่ะ
ครับแล้วสภาพร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้างต้องลงอีก2ศึกใหญ่ ครับ
ค่ะสภาพร่างกายตอนนี้หนูก็ ยังรู้สึกปกติอยู่ค่ะยังไม่ได้รู้สึกว่าล้าหรือว่าเหนื่อยอะไรมากค่ะแล้วก็พรุ่งนี้พวกเราก็เดินทางไปสิงคโปร์ค่ะ
ครับเชิญชวนแฟนๆให้เชียร์เราในสิงคโปร์โอเพ่นกับอินโดหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะส่งใจเชียร์นักกีฬา badminton ทีมชาติไทยรวมทั้งคู่หนูด้วยค่ะที่รายการสิงคโปร์โอเพ่นกับอินโดนีเซียโอเพ่นค่ะ
ค่ะ